ไอ้เชี่ยที่ไหนเนี่ย พี่เด พี่เดพี่ พี่เด ลุกตื่นพี่ตื่นพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสื้อผ้าเฮ้ยไต
เฮ้ยเราเราอยู่ไหนนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยแค่หมูตายกูหาย
เออจะค่อยห่วง
เฮ้ยอย่าเส้นอย่าเส้นกู
เอออย่าค่อยห่วงห่วงกันว่าตอนนี้เราอยู่ไหนพี่พื้นที่มันเงียบๆป่ะพี่คนไม่ค่อยมีเลย
เออมองไปมีแต่ทะเลอะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็น เกาะล้าง
มาพี่เดมาเร็วเอาของมาของมา เร็ว เร็วเร็วพี่ก่อไฟก่อนเออ
หากินทั้ง
ก่อไฟก่อไฟก่อไฟก่อน ก่อไฟก่อนอีกหิวแล้วเนี่ยตอนนี้ผมหิวแล้วเนี่ย อย่างนั้นมันจะติดไปแล้วพี่ต้องอย่างนี้ เห็นไหมไฟติดแล้วเนี่ย
ไหนไฟ
ตรงไหนอะพี่
โอ้ ติดแล้ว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 
ไฟ
ติดมือแล้ว
อันนี้อันนี้อะไรมาเดี๋ยวผมเอาเอง
ไหน
เดียวให้ละพี่
พี่มีอะไรจะบอก
อะไรพี่
นี่พี่มีไฟแช็กนี่
มีก็ไม่บอก
เขาไม่ไปฝน
อันเล็กไปหน่อยพี่
นี่เขาก็ทำอย่างนี้นี่
อะไรอ๋อจุดเหรอมีก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
อ่าของดีพี่พกมา
พกมาคือยาเส้นหายเหลือแต่ไฟแช็กตอนเนี้ย
เฮ้ย เส้นยาเส้นว่ะ
เอออันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย ใครวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมดูดียังอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ใจสวรรค์มี
พระเจ้าพระเจ้ามา
สวรรค์มีตาเฮ้ย
เขาจะพาเรากลับบ้านนะพี่
เฮ้ยเทวดา
อยากกลับบ้านมากเลยท่านผมรอมานานแล้วเนี่ยผมอยากกลับบ้านผมอยู่ติดเนี่ยกินมะพร้าวกินแล้วทุกวันเลยอ่ะ
ข้าได้เห็นพวกเจ้ามานานแล้วหลายปีแล้ว เออ
เห็นมานานหลายปี
ใช่
แล้วมึงทำไมเพิ่งมาวะ
เออไม่ไม่ลงมาพากลับบ้านวะ
ทำไมมึงเพิ่งมาวะ
เราก็เห็นใช้ชีวิตกันสนุกสนานดี
โอ้โห
อยากกลับแล้ว
อยู่แค่ไม่กี่ปีเองนี่นอนตากแดดหรือไงเนี่ย
โดนแดดเผา
ตากแดดโดนแดดเผา
โดนแดดเผา
โดนแดดเผา
ผมก็
อันเนี้ยพระอินทร์
กำลังกำลังจะดำแดงอยู่แค่แดง
อ๋อ
ใกล้จะดำแล้ว
อ๋อ
อ่า
ดีสนุกดีโอเคเอาเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวข้าไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ละ
เดี๋ยว
มึงมาแค่นี้เหรอ
ฮะ
มึงมาแค่นี้เหรอ
จะรีบไปไหนแล้วก็เอากลับไปก่อนดิ
ใจเย็นๆเดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไป
อ้า
เฮ้ยจริงนะ
ย
เออ
จริงนะ
เอ้ยได้กลับแล้วเอ้
ได้กลับแล้วพี่ได้กลับแล้วพี่โอ้โหได้กลับแล้ว
ยเอ้ ยเอ้ยดีใจ
ผม
ระวังด้วยเดี๋ยวสูตรเลอะสี
โอเคท่าน
เดี๋ยวข้าจะเสกพาพวกเจ้าไปเห็นอยู่มานานแล้วอยู่มานานหลายปีแล้วหรืออยู่ต่ออีกไหม
ไม่เป็นไรอยากกลับแล้วท่านผมอยากกลับแล้วท่าน
ไม่ไม่เอาอยากกลับแล้ว
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเสกพร้อมไป
ได้ได้ท่าน
นะโอเคพร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้
เย้ได้กลับบ้านแล้วเว้ยกลับบ้านแล้วเว้
ยกลับบ้านกลับบ้านเลย
ย
เอ้ย
ไปถึง
เหมือน
ไปถึงท่าน
ทำไม
ไหนบ้านนะผมอยากกลับบ้านอ่ะมาไหนยังไม่ได้ไปไหนน่ะบ้านนะ
ไปกลับบ้าน
ไม่ได้บอกว่าพากลับบ้านก็แค่ขยับขยับมาจากเดิมนิดเดียว
โอ้ยเหี้ย
มาตรงนี้
กูเดินมาก็ได้หรอกเหี้ยเหี้ยนี่มันเหยียบมาสามสี่เก้าเอง
ไอ้เหี้ยเปลือง เปลืองพลังงานวาร์ปชิบหายเลยเลย
ไอ้บ้า
ก็เสกพามาเพื่อเล่นเกมข้าเป็นเจ้าของเกาะข้าชอบความสนุกสนานข้าชอบสร้างความบันเทิงไร้ขีดจำกัด
มึงไม่สร้างผับสร้างบาร์วะ
เออเปิดลำโพงฟังคนเดียวไปเลย
สนานอ่ะ เออ
มันไม่เหมือนกันวันนี้ข้าก็เลยพาเจ้าสองคนเนี่ยมาเพื่อเล่นเกมด้วยกัน
ก็คือชอบเสกว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าชอบเสกก็อ่ะเอางี้เลยผมเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมันนานแล้วหลายปีแล้วแบบเสกแบบให้แบบสีออกถึงตัวเสกแบบอาบน้ำให้ผมหน่อยอยากสะอาดอยากสะอาด
ได้เลย
อุ้ย
เดี๋ยวหันหลังมาเดี๋ยวเสกให้
หันหลัง หันหลังอะ
เฮ้ยไต่หลังมึงแดงเฮ้ย
มัน มัน ให้เคลียร์ให้สะอาดไม่ใช่เพิ่ม แล้วข้างหลังนี่แม่งล้างยากกว่าเดิมอีกผมอ้วน มันมือไม่ถึงเห็นไหมเนี่ย
ก็บอก
มันถึงไหมเนี่ย
ก็บอกอยากให้มันสะอาดใช่ไหมล่ะ
ก็สะอาดไง
ก็เลยทำให้มันเนียนเท่ากันไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นได้ยินบอกว่าอยากได้สูบอะไรนะปกติสูบ
ก็เนี่ยก็
อย่าเส้นอย่าเส้น
ยาเส้นอยากได้ยาเส้นไหมเดี๋ยวเสกยาเส้นให้
เอ้ยอย่าอย่า อ่า
ทำท่าสูบไว้ จึงปึ๊ก อ่ะ
อ่าให้ช่วยหน่อย โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อันนี้มันลากไม้ไม่เอาเจ้าอย่าเส้น
อยาก
โอ้โหมึงทำไมใช้คาถาไร้สาระชิบหายเลย
เฮ้ย เฮ้ยถามจริงมึงเสกเป็นปะ
เออมึงเป็นเทวดาจริงไหมเนี่ย
ฮะ ไอ้เสกไปเรื่อยเลย
เสกเป็นเอางี้ข้าเนี่ยชอบสร้างความสนุกชอบสร้างเสียงหัวเราะข้าเป็นเจ้าของเกาะชอบคุยจังเลยว่ากูเป็นเจ้าของเกาะ
เออ
แต่ว่ามาเล่นเกมเนี่ยเท่านี้ยังไม่พอเดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปหาพวกมาเล่นเกมเพิ่มโอเคไหม
พวกเหรอ
แล้วพวกเจ้าอย่าหนีไปไหนนะ
เออไม่หนีแล้วไปไหนไม่ได้แม่งก็ไม่พากลับบ้าน
จะไปไหนไหม
โอเคนั่นเดี๋ยวข้ามารอแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ไปแล้ว
เออแม่งไปทีเสกเหี้ยเสกไม่รู้มันเสกเป็นเปล่าไอ้เหี้ยเจ้าของจริงไม่รู้ไอ้เหี้ยเสกจากนู่นมาตรงเนี้ยแล้วก็เสกสีอีก
หลัง
ตึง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 อ้าวจ้า ได้ อ่าอ่าเอิญอ่าเอิญอ่าแล้ว อ่าอะไรได้ ไอ้เหี้ย ไปเอาผลไม้ให้กูกินด้วย
เอาเป็นสัตว์พูดไม่ได้
อ่าเย่ เย่
ไอสัตว์สองตัวเนี้ยไอสัตว์สองตัวนี้ใช่ไอสัตว์สองตัวเนี้ยอยู่ที่เกาะนี้มานานแล้วไอตัวนี้ก็เป็นลิงช่างซนไอตัวนี้ก็เป็น ฉลาม เดี๋ยวเออไปกินกล้วยนั่นเลยไอสัตว์ ไอ้นี่ฉลามขึ้นมาติดไว้บนเกาะแต่ตอนนี้เสกให้เป็นฉลามบกไปแล้วเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเสกให้มันพูดได้ดีกว่า พึ่ง
อ้าวสวัสดีครับ
กูเสกตัวเดียว
ว้าย
เสกตัวเดียวไอตัวนี้เสกไม่ให้ต้องพูดดีกว่าเพราะฟันมันเหลืองปากมันเหม็นด้วยเออ อะไรนะ อะไรนะ เห็นแล้วสงสารอ่ะอ่ะนั่นเดี๋ยวเสกให้มันพูดได้ปึ้ง
อ่ะสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพูดได้แล้วครับโอ้ยแต่ยังยังไม่หมดเสกขาเสกขา ขอยืนเถอะ หนาม
ฮะ
หนาม
หนาว
หนามไอ้เหี้ย เนี่ยเต็มเลยคุณดูดิ
เดี๋ยวเสกให้มีแขนมีขาเหมือนมนุษย์ ปึ้ง
เฮ้ย โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้ท่านผู้พิเศษ
เดี๋ยวคลิปเราก็จะไปออนให้เด็กๆดูกัน
ให้กูเต้น Baby Shark ได้ไหม
แน่นอนข้าเป็นเจ้าของเกาะที่นี่เดี๋ยวข้าจะพาเสกพวกเจ้าสองคนเนี่ยไปเล่นเกม
อ่า ได้ได้ยูกอนะเบื่อมากเลยเออได้ไปเล่นเกม
ลิงหรือคิงคองไอ้เหี้ยแต่ก่อนไปเนี่ยเราต้องนับพร้อมกันนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปไม่พร้อมกันอ่ะครับโอเคไหมหนึ่งสองสาม
จื้อจื้อจื้อ โอ้ยเฮ้ยตัวนี้ตื่นเลยวาร์ปลงมาดูพื้นก่อนว่ามันมีอะไรไหมไปไหนมาเนี่ยนั่งรออย่างนานเลย
ไปเอาไอสัตว์สองตัวนี้มา
สัตว์สัตว์
อ๋อไอสัตว์
สัตว์สองตัว
ตัวนี้เป็นลิงลิงแล้วก็อีกตัวนึงเป็นฉลามฉลาม
ดุด้วยฟันยาว
เดี๋ยวเสกกลับไปเป็นฉลามแบบเดิมให้ดูไหม
เอออยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ไหมไม่มันก็เหมือนฉลามทั่วไปแหละ
อยากเห็น
เออมันก็เหมือนที่มึงเคยเห็นแหละ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เออ เนี่ย พูดไม่ได้
ข้าเห็นแล้วยังพอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ยด่าพ่อ
ไม่เขาบอกพอแล้วข้าเนี่ยเป็นเจ้าของเกาะข้าชอบสร้างความสนุกสนานความบันเทิงนี่อ่ะเดี๋ยวลองเป็นฉลามดูปึ๊ก
มุดทรายด้วยจะลองมุดทราย
เฮ้ย ไอ้ไม้ไอ้ไม้นี่ดีว่ะ Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะ จากคุณเมธธราธรผู้กำกับ เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอร์รายการเรียลลิตี้สุดฮาครับเต็มไปด้วยดาราดังมากมายรายการนี้จะเกี่ยวกับดาราดังที่ถูกพาวาร์ปไปยังเกาะประหลาดที่มีแต่อะไรไซไฟแปลกๆเพี้ยนๆแล้วมีเงื่อนไขคือต้องสร้างความสุขให้ชาวเกาะถึงจะได้กลับบ้านมีทั้งพี่เผือกและน้องมาร์คจุฑาวุฒิน้องแจ็คแฟนฉันติช่าพีคและรัศมีแขกับแขกรับเชิญพิเศษอีกมากมาย ดูได้แล้วที่พาม อ่ะเดี๋ยวเกมแรกเราเล่นเกมซูโม่กันเดี๋ยวข้าจะเสกสนามลงไปตรงนี้ดีกว่าพร้อมมานะ
พร้อม
สนามจงมา นี่
เฮ้ย มาแล้ว
โอ้โห
อยากได้พื้นแบบกระเบื้องอะเสกได้ไหม
มันเล่นไม่ได้ซูโม่ไม่ใช่พื้นกระเบื้อง
ไม่ต้องเราต้องลอง
เออ
อ่ะเอาพื้นดินแดง
เรา
พูดมากพูดมากเป็นฉลามปึ้ง มันพูดเยอะ มันพูดเยอะเกินไปมุดดินด้วยข้าเป็นเจ้าของเกาะข้าชอบความสนุกสนานเกมซูโม่ที่เราจะเล่นกันนั้นเลยต้องพิเศษ
ให้มันเป็นฉลาม อ่า
เราจะเล่นเกมซูโม่เพราะว่าเราจะได้ใช้พละกำลังกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีฉลากพร้อมโหลข้างในเนี่ยจะเป็นการเล่นซูโม่แบบแบนอวัยวะจับเจออวัยวะส่วนไหนแบนส่วนนั้นห้ามใช้
โอ้
อ่ะฮะ คู่แรกเอาเป็นเจ้าเจอกับเจ้าอ่ะจับ
เอา
แขนและขาแขนและแขน
โอ้ยสุดยอดสุด
โอ้ย
หายละ
ยอด
สบายแล้วไอ้ลิง
หายละสบาย
แขนและขา
มึงไง
แขนสองข้าง
แขนสองข้างโอเค
โอเคขายังอยู่
ยังดียังมีขา
เพื่อความสนุกสนานเดี๋ยวข้าจะเสกให้พวกเจ้าเป็นซูโม่ที่มาจากญี่ปุ่นด้วย เออไอ้นี่พูดเยอะอยากเป็นฉลามปะเนี่ยลิง
ไม่อยาก ไม่อยากเป็นลิงเป็นลิงมันก็
อ๋อเป็นลิง
แต่มันยังไม่ได้เป็นเลยนะ
ต้องขาหนึ่งยักยัก
โอเคพร้อมแล้วจงเปลี่ยนร่างรึง
ซูโม่
ซูโม่ญี่ปุ่นเหรอ
กูพยายามให้พวกมึงเป็นซูโม่นะแต่มันเหมือนเหมือนอะไรวะเหมือนพามอ่ะ ให้เป็นซูโม่แล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวข้าจะเสกให้เจ้าใช้แขนกับขาไม่ได้ส่วนเจ้าใช้แขนไม่ได้เสก
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เดี๋ยว
ไปเกอร์
กูจะขยับยังไงไอเรื่องขยับมันเป็นกติกาแล้วว่าต้องแบนอวัยวะไงแต่เดี๋ยวขอ recheck ความแน่นหนาก่อน
อ่า
เจ๊ เจ๊ เจ๊
อ๋ออ๋อเจี๊ยก
เจีย
ลิง
เจ๊
ปกติเนี่ยตบมันมันเอามือขึ้นมาแล้วแน่นหนาเขาถูกแบนแขนสองข้างโอเคถูกต้องเดี๋ยวไปนู่น ฮัลโหล
อะไรวะ
ก็ได้เป็นธีมเหมือนญี่ปุ่นไง
เอา
โอ้ยนี่ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
ใครออกนอกเขตก่อนคนนั้นแพ้
ได้
พร้อมแล้ว เริ่ม
ลุยว่าไอ้ลิงจัดการมันเราได้เปรียบจัดการออกเตะมันเตะมัน
ไปไปพี่เต้
ลุก
มันไม่ยอมออก
ลุกขึ้นพี่ลุกขึ้น
ไปไปเฮ้ยเตะจนกว่ามันจะออก
ลุกขึ้นแล้วมันเจ๊ แบ็กกิ้ง
ไอ้เหี้ยโอ๊ยมันไม่มันออกไอ้เหี้ยพยายามจะออกย้ายออกถอนเข้ามา เลี้ยง เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ตามออกฝั่งนู้นเลย
กูเนี่ยมึงเตะบอลไหมเนี่ย เตะบอลไหมเนี่ยอย่าให้มันออกให้มันออกไอ้เหี้ยพยายามที่จะออกอย่างเดียวเลยแม่งจะไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สู้เลย
เออ ใครออกนอกเขตก่อนแพ้
เอาที่อย่างนี้ไม่ยอมกิ้งไอ้ชิบหายเร็วกูก็เหนื่อยเลย เย้
เอ้ยโอ้โหสุดยอดพี่ลิง
ตา ตา
ดูน้องกูนี่
นี่
แขนข้างเดีย
แขนหนึ่งข้าง
แขนหนึ่งข้าง
ว
โอ้ยสบาย
อ่าเลือกข้างไหนอ่า
ข้างซ้ายข้างซ้าย
อ่าโอเคถูกแบนตา
ครับ
เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
จริงปะเนี่ย
จริง
กูตบกี่นิ้ว
ห้านิ้ว
เอาเห็นนี่
มึงเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็น
อ่ะกูตบกี่นิ้ว
ห้านิ้ว
นี่เห็นเนี่ย
มึงแอบดู
ยังเห็นอยู่เลย
ไม่ได้แอบดูก็มึงตบกู
ยุติธรรมหน่อยมี
ไอ้สัสพวกเดียวกัน
รู้ได้ไงรู้ป่ะ
ไม่ต้องเช็ค
เฮ้ย
ยังเห็นนี่
เออเห็นนี่
มึงแอบดูปะเนี่ย
ยังเห็นนี่
เห็นเห็นนี่เออ
ยังเห็นนี่
ไม่ได้แอบตบทางฝั่งนี้ก็ต้องเป็นมันดิโอ้โหกูไม่เห็นแต่กูรู้สึกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกเดียวกัน
พวกเดียวกันเหี้ยอะไรคนละพวกกับมึง
เอาสลับแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว เริ่ม
ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มานี่พี่ทาง
ข้างหน้า
นี่นี่อย่างนี้
ข้างหน้า
นี่
ไหน
ข้างหน้า
นี่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวอะไรมาดิไปดิ
มานี่กัน
เอาสิ
เอากูออกก็ออกด้วยกันแหละ
เฮ้ยนี่ศึกแข่งบ้านตาต่อยนี่หว่าเนี่ย
โอ๊ย
ไอ้หนีก่อน
เอ้ยไอ้ยาอ้า อ้า ยอมแล้วอ้า อ้า อ้าไปกัดหลังโอ้ยกัดหลัง
มึงกัดหลังอ่ะเอากัดหลัง
ไอ้ซูโม่มีกัดหลังที่ไหนไอ้ไต่หนีไต่หนีไต่หนีก่อน ตั้งตั้งหลักก่อน กูหมั่นไส้มานานแล้วยังยังยังพี่เอามาพี่เอามาพี่เข้ามาเข้ามาพี่เข้าเองด้วย ตาหายใจดิ
หาอยู่ กรรมการซูโม่ตอบได้ด้วยเหรอ
อ่ะซูโม่เขาก็ต้องมีตบไง
เออ
มีตบหน้าอกมีตบ
ไอ้ไต่มึงเล่นอาวุธเอาไว้เฮีย
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์มึงมาเจอกู ไต่โอ๊ยตามช่วยดูให้ด้วย
เฮ้ยกูดูอยู่
มีตบ
ไม่ต้องกลัว
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าดิเฮ้ยไต่โกงเหรอ
เดี๋ยว เชือกปะวะ
ยังอยู่ในวงอยู่มึงฟังเสียงกูเดินตรงไปตรงไป
ไหนทางไหน
ตรงไปตรงไป
วันนี้เดี๋ยวพาไปโอ้ยไอ้เพื่อนรัก
เออ
เดี๋ยวนะแดดเริ่มเข้าแล้ว
อย่าออกนอกวง
ทำไมมาจ้าวะ
ไม่เห็น มันเป็นไฟซีนอน
เฮ้ย
นั่นไงไอ้สัตว์
มาที่ใหม่เลย
เสร็จจากอันเมื่อกี้ข้าก็เสกพวกเจ้ามาในเกมที่สองง่ายมาก เดี๋ยวให้แข่งขันกันดูคลิปอมน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปอมน้ำทะลึ่ง
มึงนี่คิดแต่อะไรจังไรนะ
นั้นเป็นอมน้ำดูคลิป
เฮ้ย
ให้ดูคลิปสนุกสนานตลกและอมน้ำเปล่าไว้
เป็นประโยคหน่อย
เรื่องพวกนี้กูต้องอธิบายด้วยเหรอ เป็นการฝึก อี คิว ควบคุมอารมณ์
อ๋อ
อ่ะใครเดี๋ยวใครอมน้ำก่อนฝั่งนี้
ผมครับ
อมน้ำก่อน
ครับผม
ฝั่งนี้ล่ะ
ผม
ใครอมน้ำก่อน
ผมเกิน
ปกติเคยโดนคนอื่นอมไหม
ที่ปั๊มอะไร
ไม่มี
ที่ปั๊มที่ปั๊มอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ
เริ่มเอาน้ำให้เพื่อนอม
แก้มป่องเลย
นะ
เอาแก้มป่องเลยว่ะ
เออ
เยี่ยวแตกเอาวะเนี่ยชิบหาย
เขาไปอมน้ำเข้าไปแก้มป่องไม่ใช่อ่ะอมน้ำเข้าไปแล้วมึงทำแก้มป่องเองไอ้เหี้ย อมน้ำจนแก้มป่องไอ้เหี้ยนี่แดกเติมเข้าไปเว้ยหน้าตอบอยู่เลยพออมน้ำดึงขวดออกนะเว้ยแล้วก็ทำแก้มป่องเองแบบ อมน้ำเข้าไปจนแก้มป่อง เออ ไออมน้ำจนแก้มป่องอ่ะ จนแก้มป่องอ่ะ แก้มป่อง
เต็มอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ
อืมอืมไอ้เหี้ย
เนี่ยมันไม่ป่องมึงอมเข้าไปให้แก้มมันป่องอ่ะ มึงเคยอมน้ำมันอ่ะ
คนคนหรือปลาปักเป้าเลย
อม ให้แก้ม มึงป่องเองอีกแล้วเมื่อกี้มันฟีบ
เฮ้ยอะไร
ไม่ไหวเลยเหี้ย ยังไม่โอ้โหหัวเปียก
อย่าเพิ่งเรารอก่อนฝั่งนี้ยังไม่เคลียร์เลย
โอ้โหหัวเหนียวเลย หัวเหนียว กูเห็นแล้วโอ้ย
แม่งอมแล้วมันไม่ป่องเว้ยพอขวดออกแล้วก็อยู่ที่เขาป่อง มึงอมน้ำเข้าไปอ่ะจนแก้มมันป่องอ่ะ แก้มป่อง
อืม
มันไม่ป่อง เอาน้ำเข้าไปเนี่ยจนแก้มมันป่องเองอ่ะไม่ใช่ว่ามึงทำป่องเอง เอาน้ำเข้าไปเอาเข้าไปเข้าไปอีกมันยังไม่ป่องมันมึงมึงมาป่องเอง มันไม่
ไหนมึงทำให้กูดูดิ
มึงอะไรนี่นะ
โอ๊ยปวดท้อง
ปกตินะ
โอ๊ย
อ๋อ
พี่ต้องอาปาก พี่ต้องยังพี่ต้องอาปากอ่ะ
มึงเห็นยัง
พี่ต้องอาปาก
น้ำจนแก้มป่อง
อ๋อกูเห็นแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจ
พี่ต้องอาปากอ่ะ
อ่ะ ชัวร์นะ ชัวร์นะอ่ะโอเคอ่ะคนนู้นอ่ะอ่ะแล้วไปปุ๊บอ่ะให้มันป่องโอเค อ่ะ มึงเครียดอะไรปะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอามึง กูเกาะเกาะสนุกสนานกูเป็นเจ้าของเกาะ
โอ้
มึงจะมานั่งเครียด
ย กูไม่ได้เครียด กูใช้สมาธิ
จริงปะน่ะ
ใช้สมาธิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เรื่องอมแก้ม มันทำกูเสียเส้นไปแล้วตอนนี้กูอั้นเครียดเลยไม่ได้แล้ว
น้ำกูพอไหมเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ได้กูตักน้ำเค็มมาแล้วนะ ไม่เครียดนะ มึงไม่ยิ้มเลยอ่ะ เอาละ
กูอิ่มกูอิ่มวะ
อะไรนะ
กูอิ่ม
แล้วมึงกลืนทำไมแล้ว อมน้ำได้ โอเคนะ หอมนะ ไม่ต้องทำปากป่องแล้วเขาอม ไม่ใช่มึง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยที่เดินมายังทำปากป่องอยู่เลยเขาเป็นคนอม
โอเค
แม่ไอ้สัตว์นั่ง
ก็ติดอารมณ์มากติดอารมณ์เดิมแล้วเป็นไรกันเนี่ยไปพ่นดังกันใหญ่เลย
เอาอมนะ
ไอ้เหี้ยนี่ทำหัวกูเปียกเลย
อมน้ำ จริงเงี้ยป่องเจสัตว์ ตอนเล่นไม่ป่องไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะได้เล่นไหมเนี่ย แม่งอ้วกกันเป็นถ้ำกระบอกเลยสัตว์ ใจรอแป๊บคลิปเด็กคลิปเด็ก
เหมือนกูโดนด้วยเลย
เอาอมไว้
อ่านไว้ตั้ม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไต่ทำไมบ่อยจังวะไอ้เหี้ย
เป็น ตั้มจะเป็นเหมือนเหมือนไอ้ไต่
เฮ้ยไต่
เฮ้ย
ไอ้วะ
เขาให้อมไม่ได้เอามาบ้วนเล่น
เฮ้ยไต่ มึงยังไม่ดูเลยเฮ้ยมึงดูก่อนดิมาโถเอ้ย
ตั้มมึงกันไว้ตั้มตั้ม ดีๆตั้ม
มึงดูเขายังไม่เป็นไรเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มึงดูไอ้ตั้มนี่ไม่เป็นไรเลย อย่างนั้นไต่โอ้โหยังมีสิทธิ์
ทำโอ้ยหลังร้อน
ไอ้สัตว์
โอ้ย
ลุงลุงแม่งมีโชว์มีอีอี
ให้อมน้ำไอ้เหี้ย
เฮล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 
โอ้ยยะ โอ้ยลุง โอ้ย
ไต่
ไอ้เหี้ย
ไต่อันอันเลยเว้ย
โอ้น้ำลายยืดเลย
เฮ้ยอมน้ำเร็ว เฮ้ย จะแพ้รถซิ่งไหมน่ะ
ไอ้ยี่ก็มาตอนหลัง
กูนึกว่ารถซิ่ง โอเค
เออ
เมื่อกี้ฟังสัตว์ ชนะ
เฮ้ย
เกมนี้ใช้ ไอ คิว เดี๋ยวเราจะเล่นเกมให้ใบ้กันผัดกันเล่นเหมือนเดิมในทีมคนนึงมาเป็นคนใบ้อีกคนมาเป็นคนตอบแต่ว่าห้ามทำท่าทำได้แต่เสียงคนใบ้นะครับ
สบู่
อะไรนะสบาย เล่นมุกเฮ้ยโดยไม่ได้รับอนุญาต เล่นมุกไม่ได้
จัดมาเลยจัดมาเลยครับ
เป็นฉลาม ไป
ไม่ใช่มันเหรอมึงฟ้อง
เออ
ไม่ห้ามเพื่อน
เดี๋ยวนี้มึงเรียนในร้อยปะเนี่ย
พร้อม
พร้อมอ่ะ
ปูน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 
รถไฟ
อ่า
สุดยอด
จุ๊กกู้จุ๊กกู้
นกเขา
มีคำว่านก
จุ๊กกู้จุ๊กกู้นกขุนทอง
ถูกต้องอ่ะความหน้า
กริ๊ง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 
กระดิ่ง
กริ๊ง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 
กริ๊ง
ฮัลโหล ฮัลโหล
โทรศัพท์เออ
กริ๊งกริ๊งอยู่นั่นแหละอ่ะ
โอ้โห
อ้าวแปะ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 
แต่ไอ้ข้าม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 
ข้ามไปแล้ว
เร็ว
อ้าว
โอ้โห
ระเบิด
โอ้
รถชน
อ้าวถูกต้องความหน้า อ้าว
เร็ว
โอ้
เก็บสิบหก
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามหงายหลังอ้าว
เร็ว หมาหมาป่า
อ้าว
เออ
ความหน้า อ้าว
โอ้โหยาก
ปืน
ข้ามข้ามข้าม
มันไม่สู้มึงไม่สู้เลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่เจออะไรยากข้ามไปเลย
ยากมันยากจริงหมดแล้ว
สี่ห้า
อะไร
ห้าคะแนนครับผม
อ่า
ห้าคะแนน
สู้ต่อไปใครจะเป็นคนใบ้อ่าใครเป็นคนไทย
ไปผมไปเอง อ่า
อ่าเริ่มห้ามทำท่านะ
ไปเร็ว
ทำได้แต่เสียง ทำได้แต่เสียง
อ่าข้ามข้ามข้ามไอ้นี่ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอันนี้ไม่ไหวจริงแบะ
เฮ้
เออถูกต้องเออ
ถูกต้องความหน้า
เบ
เอ
ล
ถูกต้อง ทำได้แต่เสียง
อ เออ
อ่า
เอ๊ะตุ่ม
รถชน
ทำได้แต่เสียง
เอ๊ะ ตุ่ม
สตาร์ทรถเครื่อง
ข้ามข้ามข้าม
อ้าว
ไอ้ด้วย
อ้าว อ้าว
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
อ่าโอ้ยเย็ดเข้ป๊อกแป๊ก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 ข้ามไปข้ามข้าม
ทำได้แต่เสียง ข้ามไง
ข้ามโอ้โห
ทำได้แต่เสียง
อ่าเหี้ยวะเนี่ย
ไม่ยาก
เฮ้ย
ตุ๊กตุ๊กมาตุ๊กตุ๊ก
ไม่ใช่ตุ๊ก ตุ้ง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 แช่
เอาวงดุริยางค์
มึงตีชุดใหญ่ไปไอ้เหี้ย
สามชา
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้ข้าวแม่งเลย นกกวักนกกวัก
ไม่ใช่อ่า
ชนีชนีชนีหมดเวลาไอ้สัตว์หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยทำเหมือนอยู่นะ
เหมือนล็อก
เออเป็นล็อกเอาสุดท้ายเมื่อกี้ล็อกรถอ่ะได้ไปกี่คำสองคำสองคำสองคำใช่ไหมใช่ป่ะทีมงานตรงอ้าวสองคำเมื่อกี้ทีมนู้น
ห้า
ห้าอ้าว ผลสรุปก็คือ ทีมฝั่งสัตว์ชนะเอ๊ เดี๋ยวบททำโทษก็จะเป็นบททำโทษคือการฝังลงไปในทรายแล้วเราจะทำอะไรก็ได้
เอ้ย
ก็ฝั่งมนุษย์ติดก่อนแพ้ก็เดี๋ยวฝังลงไปในหลุมเดี๋ยวข้าจะเสกให้ลงไปอยู่ในหลุมเลยดีกว่าเสกคนมาช่วยขุดหลุม สักสองสามคน เพียง นี่ก็เป็นภาพ เขาสองคนเป็นคนดีแล้วก็มีคนรักใคร่คุณสองคนจะอยู่ในความทรงจำของเรา
เฮ้ยยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย เดี๋ยวข้าจะเสกบททำโทษของเจ้าสองคน บททำโทษจงมา อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
ไอ้กัดแม่งเอาให้มันกัดไอ้สัตว์ วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอ
แต่ขมคอชิบหายเลย
หอมตูดด้วย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเกาะ Comedy Island ชัยโสโร แล้วผมขอแนะนำครับ Comedy Island ในแบบรายการตลกจากคุณเมธธราธรหรือพี่เมธของเรานั่นเองผู้กำกับ เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอร์ดูได้แล้วที่ Prime บอกเลยว่าเกาะ Comedy Island ของจริงโหดมันฮายิ่งกว่านี้แน่นอนนะครับไปติดตามชมกันได้เลยไปดูได้เลยและวันนี้เราเล่นกันต่อไหม กำลังดีกำลังสนุกเลย
สนุกเลยมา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 
เอางี้เดี๋ยวกูฝังมันแล้วมึงสองคนเป็นฉลามบกไขถูกับมันทั้งหมดโอเคมึงสองคนฮะ
เลิกเลยดีกว่า
อะไรนะ
ถ้าเล่นงี้ไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้ดิมึงสองคนเป็นฉลาม
ไอ้บ้าอำนาจเรื่องของของบ้าอำนาจ
ที่นี่ Comedy Island ที่ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
สวัสดีครับคุณมาร์ท
เฮ้ย พี่โจ๊กเหรอวะ
ผมด็อกเตอร์ยัต
ไอ้มาร์ทพี่แจ็ค เฮ้ย พี่เผือกมันอีแขติชา
นี่อยู่นู่นอีกตัวค่ะ
เช็คบิลค่ะ sis
มากันทั้งวงการแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าพวกเราไม่พาพวกคุณออกไป ก็ไม่มีใครกลับได้ แต่มีอยู่วิธีหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณได้กลับบ้าน
ใครที่สามารถเล่นละครสร้างเสียงหัวเราะให้กับพลเมืองได้มากที่สุด คนนั้นจะได้กลับบ้าน
สิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเรารอดจากที่นี่ก็คือความสามัคคี
โคตรพระเอกเลยอ่ะ
มันคุยกับใครวะ แท็กไงเท้าแล้วเท่
พลเมืองที่รักของผม พร้อมจะสนุกกันหรือยัง ขอให้ทุกคนสนุกกับคุณ
เอาละสิ ใช่เหรอ
เล่นเอง ตลกเอง แป๊กเอง
มีเผือกพันล้านได้ก็พอโดนสน
พีคว่าพีคตีบทกระจาย
เอาจริงๆทำให้ติช่ามีอารมณ์เลยค่ะ
คือผมได้สู้แบบที่ผมไม่เคยสู้มาก่อน
ถ้าชนกับผมผมเอาผมเอาอยู่
เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะลูก
ยิ้มไรด็อก เอาใหม่ค่อยที
ไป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 
มาดูกันว่าใครจะรอดหรือแป๊ก Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะ
ชอบดอกไม้เหรอครับ
เปล่าด็อกไอเยี่ยวอยู่